รีวิวโรงแรมที่ปีนังเมืองจอร์จทาวน์ดิฉันเลือกเป็นโรงแรม AY Hotel ค่ะ หลังจากที่พวกเราเช็คอินแล้วนะคะ ก็เข้าไปดูที่ห้องกันเลยค่ะ ดิฉันก็ได้ห้องอยู่ที่ชั้น สี่ นะคะ อยู่ด้านหน้าลิฟต์เลยค่ะ เมื่อเปิดประตูเข้าไปนะคะ ดิฉันก็ถึงกับตกตะลึงค่ะ เพราะว่าห้องมีขนาดเล็กมาก ทีวีก็ไม่มีโต๊ะตั้งค่ะ เขาก็เอาติดกับฝาผนัง ได้เตียงเป็นเตียงคู่นะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้งขนาดใหญ่ แต่ไม่มีตู้เสื้อผ้า เขาก็มีที่แขวนไว้ มีไดร์เป่าผม เตารีด กาน้ำ ขวดน้ำให้ แล้วก็มีที่รีดผ้าด้วยค่ะ ส่วนภายในห้องน้ำก็ถือว่าสะอาดใช้ได้ เขาก็จะเอาตู้กระจกมากั้นไว้ติดกับปลายเตียงเลยค่ะ ก็ถือว่าโรงแรมสะอาดใช้ได้นะคะ แต่ห้องมันเล็กไปค่ะ ส่วนตอนเช้านะคะ ที่นี่ก็มีร้านอาหารใกล้ๆอยู่หน้าโรงแรมเดินมาไม่ไกลค่ะ สามสิบ เมตรเอง ดิฉันก็มาทานเป็นผัดซีอิ๊วนะคะ ราคาก็ถูกแล้วก็รสชาติอร่อยค่ะ ซีอิ๊วที่นี่เขาก็จะใส่หอยนางรมด้วยนะคะ สดๆหวานๆ หลังจากอิ่มแล้วดิฉันก็ขับรถกลับเลยค่ะ ไม่ได้เที่ยวปีนังต่อนะคะ จะไปเที่ยวที่เมืองพีลักค่ะ ติดตามในคลิปหน้านะคะ